เมื่อเวลา 17:30 น.ของวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยที่ด้านหน้าลานโรบินสันฟิวเจอร์พาร์ครังสิตได้มีการจัดงานมหกรรมคอนเสิร์ตดาราของช่อง Star Max ในเครือ RS Promotion ซึ่งทาง Star Max ได้จัดงานนี้ขึ้นเพื่อฉลองความสำเร็จที่เป็นอันดับหนึ่งเรื่องดาราในระยะเวลาเพียงไม่นานเท่านั้นโดยสนุกไปกับกิจกรรมและบูธต่างๆที่จัดขึ้นและอีกทั้งยังให้ประชาชนที่เข้าร่วมในกิจกรรมนี้ร่วมลุ้นรับทองทุกชั่วโมงอีกด้วย อีกทั้งยังได้พบปะพิธีกรขวัญใจมหาชนยกช่องที่จะมอบความสุขและแจกของรางวัลให้กับท่านผู้ชมอีกด้วย อาทิคุณก้องปิยะและนายปั้นจั่นกวิน สองพิธีกรสุดแซ่บสุดฮาของรายการภายในช่อง Star Max
เราจะเข้าไปแบบฉันก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ แต่แบบหัดใหม่จะเจอแล้วหัวใจเต็มที่แต่แบบวันวันต้องเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสั่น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 ก็ยิ่งคิดไป
ตามมาด้วยคุณอ๋อมสกาวใจ อดีตนางร้ายหน้าสวยที่ทุกคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ก่อนที่เธอจะออกมาร้องเพลงโชว์และท่าเต้นสุดน่ารักน่ารักคิกขุให้บรรดาแฟนๆได้กรี๊ดกราดกัน
มันขาดคนคอย take care ก็โดนรังแกด้วยสายตา
ตามมาด้วยดาราสุดเซ็กซี่อย่างใหม่สุคนธวาในรายการไฮเอ็ดทางช่อง Star Max ซึ่งก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังออกมาโชว์เสียงเพราะๆในเพลงซึ้งๆในแบบฉบับทรงโตของเธอ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงจากไหนก็คงต้องเลือกทาง ทางที่รักซับซ้อนต้องโต คนหนึ่งเขาช่างดีกับฉันจะทิ้งเขาลงยังไง คนหนึ่งเคยทิ้งไป ไม่เคยจางหาย
ตามมาด้วยคุณบอลเชิญยิ้มที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆขำกันตลอดงาน
ถึงใจอยู่แล้ว ยอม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 ให้เขามั่นใจ โอ้ท่าเป็นไง
ตามมาด้วยสาวซันนี่ยูโฟ ที่เอ่ยชื่อมาแล้วคงไม่มีใครไม่รู้จักที่ออกมาร้องเพลงหนุ่มบาวสาวปานในสองเสียงนั่นเอง
ไอ้คนนี้รู้ทักษีลูกหล่อไม่ชอบเล่นหาคอ
ตามมาด้วยคุณเอชยามิตรชัย อีกหนึ่งพิธีกรในช่อง Star Max ออกมาโชว์ลูกคอออดอ้อนแฟนๆ ซึ่งมีแม่ยกตามมาให้กำลังใจกันเพียบ โดยที่ไฮไลท์ของงานนี้อยู่ที่คอนเสิร์ตสุดอลังการ กับนักร้องคุณภาพอย่างปานธนพร ที่มาโชว์พลังเสียงให้แฟนๆ ได้คล้อยตามเคลิ้มกันไป
ผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีเหตุผล แต่ก็ทำเพื่อใครสักคนด้วยใจ ความรักที่เหลือคำว่าทำไม ทั้งที่เป็นแค่เรื่องง่ายๆแต่ผู้ชายไม่เคยรู้เลย หากไม่รัก อีกนิดนึงค่ะ อย่าคิด
โดยมีดาราแนวหน้าระดับแม่เหล็กอย่าง แพนเค้กเขมนิจ ตุ้ย AF3 คุณปอทฤษฎี และสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ตบเท้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ซึ่งงานนี้ถือได้ว่ามีประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตดูเล็กลงไปเลยทีเดียว ก็ต้องขอขอบคุณทาง Star Max ด้วยนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ เพื่อมอบความสุขและตอบแทนแฟนๆ ที่ติดตามชมทางช่อง Star Max